เอาละครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับพวกเราภูมิและ
แชมป์ Family Gamer ครับผม
ครับ
ในคลิปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาเล่นในแมพ Blox Hunt ครับผม
ใช่ครับเล่นยังไงนะครับผมลืม
เล่นยังไงนั่นก็คือคำถามครับ ซึ่งพี่แชมป์ก็ไม่รู้คำตอบปะ
อ้าว
เราต้องไปลองกันฮะปะอ๋อ น่าจะเล่นซ่อนหาฮะ ก็คือ2 Seeker หา6คนฮะ เอาละฮะ เกมกำลังจะเริ่มครับ พร้อม ผมเป็นสีฟ้าฮะทุกคน
เฮ้ยผมก็เป็นสีฟ้าสีแดงคือซ่อน
โอเคเราไปซ่อนกัน
เอ้ย สีแดงคือหาอาวุธผิด
โอเคฮะ เดี๋ยวน่าจะส่งเราเข้าแมพครับ เข้าแล้ว
โอ้นี่มัน
ทุกคนไปครับ โอ้ด่านนี้แมพในเรือฮะ แล้วเราจะปลอมเป็นสิ่งของอะไรดีนะ
เดี๋ยว
เป็นปืนใหญ่ก็น่าจะโดนไวเกิน เดี๋ยวเราหาวิธีที่ซ่อนก่อน เป็นโคมไฟไหม เป็นโคมไฟไหม
ถ้าจะดี
แป๊บ นี่
เฮ้ยทุกคนผมเนียนเนียน
โคมไฟตั้งอยู่ตรงนี้ ภูมิอยู่ไหน เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ได้แล้ว ผมขึ้นไม่ได้ แอบตรงไหนดีอะ
ข้างบนไงนั่นไงอ่ะ
เนี่ย
ทุกคนผมเนียนเนียน
โอเคครับ
น่ะ
พี่แชมป์ซ่อนเป็นโคมไฟ พี่ภูมิซ่อนเป็นอะไรฮะ เป็นกล่อง
นั่นกองอย่างเนียน
โอเค เริ่มแล้วครับ มีวิธีการดู Seeker ไหมว่าอยู่ไหนละ
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
แต่มันควรมีเนาะเฮ้ยสิเฮ้ยเราดูข้างบนได้ผม
เฮ้ยกล่องยังขยับอยู่เลย เฮ้ย นายอย่ามาเบียดดิ เอาละ ผมจะโดนก็เพราะคนนี้แหละ
โอ้ไม่
เฮ้ย มาแล้วครับ
เฮ้ย
Seeker มาแล้วฮะ พี่ภูมิอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ยภูมิบันได
โล่งอก โล่งอกที่ผมไม่โดนโอ้ย อุ้ย
เอาไล่จับใหญ่ฮะ
เฮ้ยเราจะมาหาเราทำไม
อย่า เราอยู่นิ่งแล้วอย่า อุ้ยนายแอบเนียนมาก เอาดูโคมไฟวิ่งอยู่ฮะ
เออ
โอ้โห ซ่อนอยู่บนชั้นวางครับ โดนไปแล้วฮะ ตอนนี้ Seeker มี4คนครับ แล้วก็คนซ่อน6
ทุกคนผมอย่างเนียนอะ
โอ้โห Seeker เต็มไปหมดเลย Seeker 5คนครับ โอ้เช็คละ Seeker เช็คละ เฮ้ย
โนพวกนายแอลมีคนบัก
อุ้ยหลบได้ครับ Seeker คนนั้นหลบได้ เดี๋ยวนะ
วินายอย่างเจ๋งอะ
โอเค ไม่มีใครเห็นฮะ ขอย้ายที่ก่อน
โอ้มีคนสงสัยแล้ว ไม่จะมาหาผมแล้ว
นี่ครับ พี่แชมป์ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ
ทุกคนมีคนกำลังมาหาผมผู้หญิง โอ้ยไปสักที
ผมไม่โดนเหรอ
ใช่
โอ้โห ผมยังรอดครับ
เป็นไง
เอาละฮะ
ที่ต้นเนี่ยโอ้โหใคร
เอ้ย โอ้โห เช็คโคมไฟเลยฮะ
ใครๆก็รู้นะว่าคือเป็นโคมไฟนี่เราต้องที่เป็นเหมือนโคมไฟอื่นๆแบบนี้เราต้อง
ต้องอยู่ตรงๆใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่อยู่ตรงๆ <laughs> ไม่งั้นตายแน่
ไม่ได้ อุ้ยภูมิกำลังโดนเช็คครับ ภูมิกำลังโดนเช็คครับ แล้วภูมิยืนนิ่งโอ้โหภูมิเป็น อย่าครับอย่าจับผม
ไม่ผมจะไม่ทำ
เฮ้ยตอนนี้ผมยังเนียนอยู่ฮะไม่มีใครรู้ครับ
เอ๊ะ
อย่าเช็คนะอย่ามาเช็คโคมไฟนะ
โคมไฟแปลก
อย่า
แปลกแปลก แปลก
ภูมิอย่า
ทางอื่นก็ได้
<laughs> พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เอาพวกเดียวกัน
<laughs> เกมนี้เราหัวกันนะเราโกง
ใช่ครับ
ดีมาก
อุ้ย10 นาที10 วินาทีงั้นก็
เอ้ยภูมิอย่า
<laughs>
ภูมิ
งั้นเอาโคมไฟนี้ก็ได้
โอเค
โอเค รอด
เย่ชนะครับพี่แชมป์ชนะไหนภูมิลองเคาะดิลองเคาะดิเอา
เย้ <laughs> พอก็ตายสิ
โอเคมาดูรอบต่อไปกันครับทุกคนเดี๋ยวรอเวลา
อ้าวทำไมผมหลุดโลก
เอาละฮะทุกคนรอบต่อไปมาแล้วครับ พี่แชมป์เป็น
คนแอบเหมือนเดิม
คนแอบครับ
ผมก็เป็นคนแอบ
เย่มี
ถ้าผม
พี่ภูมิอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
อ๋อนี่ภูมิอยู่นี่ครับเฮ้ยไปแล้วฮะอยู่ในห้องเรียนหรือเปล่าห้องเรียนครับทุกคน โอ้โห ภูมิแอบด้วยกันไหมภูมิแอบด้วยกันไหมภูมิอยู่ไหนอะ
ทำไง อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่อยู่ตรงกลางอยู่นี่อยู่นี่
ภูมิซ่อนแล้วเหรอภูมิมาตรงกลางก่อน
ยัง ไม่ทันแล้ว
เวลาหมดแล้วครับทุกคนต้องแยกกันซ่อนละ พี่แชมป์เป็นเก้าอี้ดีกว่าไหมไม่ดีอ่ะเป็นกล่องดีกว่า เป็นกล่องดีกว่าครับ นี่ อยู่ตรงไหนดีนะอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันฮะ
เฮ้ยทุกคนผมอย่างเนียนอะดู <laughs> ทำตามคนอื่นหมดเลย
ภูมิเป็นอะไรฮะ ภูมิเป็นหนังสือครับ
โอ้โหอย่ามาเช็ค
โอเค
โน่อย่ามาเช็ค
โอ้ในคลิปมีนุ๊บเนิร์ดมาด้วยครับนุ๊บเนิร์ดเข้ามา
อ้าวสวัสดีนุกเน็ก
สวัสดีนุ๊บเนิร์ด
ไม่ใช่นุกนึก
นุ๊บเนิร์ดเดี๋ยวพี่แชมป์จะแปลงเป็นเก้าอี้ดีกว่า
อ้าว ทุกคน ซีก หายไปแล้วโอ้ยมีคนขยับ ทุกคนมีคนขยับ
ปึ๊บแปลงเป็นเก้าอี้ฮะปุ๊บปุ๊บเนียน
เนียนมาก
ค่อยๆไปฮะปุ๊บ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 
ถ้าเชฟชิปล็อกอะ
ยังไม่มีใครมา ชิปล็อกก็ได้นี่ ไปครับ ไม่มีใครเห็นครับ
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะขยับ
เฮ้ยมีคนมาครับ มีคนมาฮะ
สงสัยตายแน่
เอ้ยยังไม่เห็นเราฮะ
แต่จะฆ่าผมไหมถ้าโดน
เฮ้ย seeker มี7 คนแล้วภูมิ
โอ้
คนซ่อนเหลือ3ครับเขายังไม่เห็นเราฮะ ปุ๊บแปลงร่างกันครับหลบ หลังโอ้โหอันนี้เนียนมาก
เนี่ยที่ไหนใครๆก็ลุกโอ้
บอกเลย ไม่รู้หรอกฮะ เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเคาะโดนพี่จำปะ
ไม่โดน
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
แต่เลือดไม่ลด อุ้ยเดี๋ยวนายขยับได้ไงอ่ะ นายอย่าขยับนะ ถ้า นายขยับตายแน่ ทุกคน
7 วิครับไม่มีใครเจอฮะ
ดูผม
จ๊ะเอ๋อยู่นี่อยู่นี่
ซีก
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย
เพื่อนเราอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนฟังภาษาเราด้วยอ่ะ มีคนฟังเราได้ด้วยอ่ะบอกว่า5 วิจะเดินเขาก็เดิน
ใช่ครับชนะอีกแล้วทุกคนนี่รอบ2นะเดี๋ยวมาดูรอบต่อไปกัน
เย่
เอาละครับรอบต่อไปมาแล้วครับทุกคนวิภูมิเป็นคนหาฮะพี่แชมป์เป็นคนซ่อน
<laughs> งั้นผมจัดการคนแรกเลยนะ
อย่า นายเรามาคุยกันนะเราสองคนจะไม่ทำร้ายกันแม้เราอยู่คนละทีมวิแมปเดิมครับทุกคนเดี๋ยวพี่แชมป์ไปแอีบกับนุ๊บเนิร์ดดีกว่า
โอเค อ
นุ๊บเนิร์ดนายแอบตรงไหนเราไปด้วย
งั้นผมจะไว้สัก2 คนนะ
โอเคฮะ เว้นไว้สองคนนะ นุ๊บเนิร์ดนายไปไหนเนี่ย
แต่เพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยว่าเราร่วมมือกัน หนูจะมาเช็คห้องนี้ด้วย
ได้ครับ
ห้องที่อยู่ตลอด
ได้ครับอุ้ยตอนนี้เหลือเวลาน้อยแล้วฮะแชมป์เป็นอะไรดีครับเป็นหนังสือ
หนังสือ
โอ้โหเป็นทั้งชั้นเลย
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วครับเร็ว ปึ๊บตรงนี้แล้วกันฮะปึ๊บ
อันนั้นแหละ
นี่
ฮัลโหล
โอเคครับได้ที่ซ่อนแล้วฮะ
เดี๋ยว ก่อนนะ นายขยับเปล่า
มาดูกันครับตอนนี้ว่าจะมีใครมาหาเราหรือเปล่า
อยู่ไหม
เนี่ยฟังก่อนเฮ้ย
เฮ้ยหนู
อ๋อตกใจ มีคนมาป่ะ
ไม่มี
โอ้เราพูดด้วยกันพอดีภูมิ นายอย่าทำร้ายเราเลยนะหาคนอื่นก่อน แล้วค่อยทำเราทีหลัง
ไม่เนียนแล้ว
ดูฮะพี่แชมป์แอบเนียนมากครับไม่มีใครสามารถหาพี่แชมป์ได้เฮ้ยมาแล้วครับ
เฮ้ยไม่ใช่ผมนะ
เวอร์โก้ โอ้โหเฮ้ยโหเช็คไปที่หนังสือกันเลยฮะเช็คไปที่ต้นไม้เช็คไปที่กระถางพี่แชมป์ครับไปแล้วครับ กดทอนนะฮะ วิ่งหนีครับ นายจับเราไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวผมจะแค่ตามไปนะ
เราจะกลายเป็นแท็บเล็ต ปุ๊บเราโยกหลบครับทุกคนเราพิ้วมากไปแล้วฮะเป็นการวิ่งหนีอย่างเดียวครับ อ๋อ
โจ้
ปุ๊บหลบซ้ายหลบขวาครับพี่แชมป์พิ้วครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหโดนลุมครับทุกคน ไม่นะ เป็นอะไรวิ่งเร็วสุดครับตอนนี้ปิดประตู
ไม่ได้
โอ้ยเขาตามมันมาแล้ว เป็นเก้าอี้ครับ ป๊อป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 
เก้าอี้วิ่งไม่เร็วสุดนะ
เก้าอี้วิ่งเร็วฮะ โยกซ้ายโอ้โหหลบหลบเก่งพี่แชมป์เป็นคนเป็นครับทุกคนจบ
เอา มา
แล้วเราเช็คยังไงอะเช็คไม่ได้เหรออ๋อถ้าเช็คแล้วเลือดลดเหรอ ไม่ใช่เลือดลดฮะ มันจะมี stamina อยู่ โอเคจากความรู้ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะต้องสังเกตจุดที่มันแปลกครับทุกคนปะ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวมีใครแอบ
แต่เดี๋ยวอีก20 วินะอุ้ยเดี๋ยวนาย ขยับเก้าอี้
เก้าอี้เก้าอี้
พวกนายเก้าอี้ฉันจะฆ่าโอเค
เรียบร้อยครับผม
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอด
สมุดนี้หรือเปล่า คอมเยอะจังที่เนี่ยคอมเยอะจัง
เอ๊ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยนั่นไงตรงนี้มีตรงนี้
โอ้โห เฮ้ยนี่ไงเนี่ย
คนเนี้ยแต่ไม่ทันแล้ว
โอเคฮะ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย